สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดประจำเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้แก่ วันที่หนึ่งสิงหาคม วันสตรีไทย วันที่สี่สิงหาคม วันสัตวแพทย์ไทย และเป็นวันสื่อสารแห่งชาติค่ะ วันที่เจ็ดสิงหาคม วันระพีนะคะ เป็นวันรำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะ ก็คือพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์ค่ะ วันที่สิบสองสิงหาคม วันแม่แห่งชาติ และเป็นวันสารทจีนค่ะ วันที่สิบเจ็ดสิงหาคม เป็นวันยกย่องแมวดำนะคะ เป็นวันพิเศษที่อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของแมวดำเท่ากับแมวตัวสีอื่นๆนะคะ วันที่สิบแปดสิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ วันนี้เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามีนิทรรศการค่ะ และวันลำดับสุดท้ายของเดือนนะคะ ก็คือวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม เป็นวันสุนัขโลกค่ะ เพื่อที่จะให้เรานะคะ เอ็นดูดูแลสุนัขแสนรัก เป็นสุนัขผู้ซื่อสัตย์ต่อมนุษย์ตลอดไปค่ะ